วันนี้ครับผมจะมาสอนจับสิงโตทอง ผมจะจับให้ดู นี่ครับเข้าไปในเกมนี้ก่อนครับ มดน้อยตัวนี้ ครับแล้ว ก็ให้ เรา
สีสวยจังเลยอ่ะ
ถ้าจะเรียกเราก็เลย
เอาไปคะ
นะครับหาสิงโตทองนะครับ มันจะขึ้นตามทะเลทรายนะครับสิงโตทอง ทะเลทรายไม่ก็พวกอะไรนะครับ ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ ลืมป่า นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสอนจับสิงโตทองนะครับ ให้เราหาตัวอะไรก็ได้ของเรามานะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ป่านะครับเพราะสิงโตมันหาจากป่า นะครับแล้วเราก็รอแป๊บนึงนะครับ สิงโตมันหาง่ายมากนะครับ ถ้าเราเดินไปในป่าแล้ว แบบหาพวกสิงโตเฮ้ยมันเกิดที่นี่เหรอ แล้วก็หาพวกสิงโตนะครับแล้วก็รอมัน ติดอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะกลายเป็นสิงโตทองเลยครับ คนดูเดินไปนึง เฮ้ย ต้นไม้ล้มเพราะอะไรอ่ะ ไอตัวนั้นเหรอ เราต้องอยู่ในป่านะครับถึงจะเจอสิงโต สิงโตทองไอสิงโตทองที่ผมจะบอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับเฮ้ย ฮะ
ข้าวไข่ดาว เดี๋ยวไข่นะไอ้ที่กินอะไรที่โรงเรียนอ่ะ
อ๋อ กิน วุ้นเส้นไข่พะโล้ข้าวแล้วก็แคนตาลูป เคของชีวิต กว่า มี คอสายฟ้า โอ้ยฉัน คิมฉันคิมฉัน นี่ครับถึงพอถึงป่าแล้วลองหาสิงโตนะครับ โอ้ยังไม่ถึงป่า เฮ้ย diamond diamond ว้าว รอไปดูนะครับเพราะผมใช้วิธีหาสิงโตทองอยู่ นี่ครับใกล้ถึงป่าแล้ว แล้วเราต้องทำมาถึง 3,000 เมตรด้วยนะถึงจะได้ถึงป่า อะไร ฮะ นี่ครับแล้วเราก็หาสิงโตไปเรื่อยๆแล้วเราก็ขี่สิงโตแล้วก็ทำให้มันแบบ ติดรอให้มันแบบติดอะไรสักก่อนไอ้ตรงคลองอ่ะ อันนี้ใกล้เคียงกับสิงโตอยู่นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่สิงโต จะหมดของทุก ทำไมมันหายากจังนะสิงโตทองอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ปลาโลมา วันนี้ครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโดนบิด ท่านผู้ชมโดนบิดกันหมดแล้ว ท่านผู้ชมโดนบิดกันหมดครับพอแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบุย เดี๋ยวคราวหน้าผมจะไม่ทำคลิปบิดแล้วนะผมจะไปหาจริงเลย